ก็มาลองทำดูอีกสักหน่อยหนึ่ง ปุริสาภิกขุนังภัตตังปริวิสันติ อันนี้แน่นอนเลย เป็นประธานในประโยค แล้วก็เป็นพหุวจนะ เป็นพหุวจนะเนี่ยก็เดาได้แล้วเนี่ยอาจจะน่า ตัวนี้ อันติ ก็มาจากอันติวิภัต ภัตตังภิกขุนัง ก็ จะไม่พูดแล้วนะ ถือว่ามีความคล่องแล้ว เพราะนั้นเราลองมาเดาศัพท์กันก่อน ปริวิสันติ เพราะนั้นก็น่าจำตัวนี้อุปสรรค ปริ แล้วก็บวกกับ น่าจะวิสะด้วย วิสะธาตุ ก็น่าจะเป็นอปัจจัย แล้วก็อันติวิภัต แต่ถึงจะแยกออกอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอยู่ดีเพราะไม่รู้ว่าธาตุตัวนี้ มีความหมายอะไร เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ก็ ไปเปิดพจนานุกรมเอานะ พึง ปริวิ สติ ปริวิ สันติ นี่ จะมาจากอย่างที่เราว่าเหมือนที่เราว่าอะไรก็คือปริ บวกวิสะ บวกอันติวิภัต ก็แปลว่า อังคาดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปริ กับวิสัทธาเนี่ยรวมกันก็แปลว่า อังคาด ก็คือมันมีคำอุปสรรคด้วยแต่ทีนี้ มันไม่มีคำว่ารอบอยู่เพราะนั้นก็น่าจะ สองตัวนี้รวบเลยความหมายทีเดียวแปลว่าอังคาดนะ โอเค ก็แปลว่า อังคาด อยู่ก็ออกจากอันติวิภัต ก็แปลว่าอันว่าบุรุษทั้งหลายอังคาดอยู่ซึ่งภัต แก่ภิกษุทั้งหลาย บางคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะอังคาดคืออะไรอังคาดคืออะไร อังคาดเป็นศัพท์ภาษาเก่านะ ถ้าภาษาใหม่ก็เหมือนกับคอย ประเคนของอะไรอย่างเงี้ยตอนถวายอ่ะ ถวายภัตตาหารเงี้ยก็มีคนมา ช่วย ถวายนี่ยกนี่ให้ยกน้ำให้ยกข้าวให้ หรือใส่บาตรอย่างเงี้ย เป็นต้น งั้นก็ต่อไปเลยข้อต่อไป ราชปุริสารัญญาสัทธิงวิหารัง อัคมิงสุ ตัวนี้ก็ปฐมวิภัตติ พหุ ส่วนตัวนี้เป็นศัพท์พิเศษนะ มาจากราชาศัพท์ แล้วก็เป็นตติยาวิภัตติก็ลองไปเปิดกติปยศัพท์ดู สัตทิงนี้ก็เป็นนิบาต ซึ่ง แปลใช้ไม่เปลี่ยนไม่ต้องผันวิภัตติ โอเค ก็มาดู ปฐมาวิภัตติพหุแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็น ฝ่ายพหุวจนะแน่นอน ฝ่ายพหุวจนะ หมายความว่าวิภัตติของกริยาก็ต้องเป็นฝ่ายพหุด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมีนี่อิงสุ อะไรบ้างที่มันเป็นอิงสุก็มีอยู่อันเดียวเลย คือ อชตนีวิภัตติ อชตนีวิภัตติ ก็จะมี อี อุง อี อุง โอตถะ อิงมหานะ เพราะฉะนั้นอุงเนี่ยแปลงเป็น อุงเนี่ยแปลงเป็นอังสุได้ อังสุ แล้วก็แปลงเป็นอิงสุได้ ก็คือตัวนี้ เพราะนั้นก็มาจากอุงนี่แหละ เพราะนั้น แล้วก็ อชตนีเนี่ย ลงอะ อาคมได้ เพราะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นอะอาคม มันก็เป็นคำธาตุ บวก อปัจจัยกตุวจก แล้วก็บวกอุง ทีนี้ลอง มา เดาๆสักนิดหนึ่งก่อน หมายความว่าอะเนี่ยเรารู้แล้วถ้ามีอะ ก็ต้องมีคำว่าได้อยู่ตรงนี้ ส่วนอชตนีวิภัตติเนี่ยก็ออกคำว่าแล้วใช่ไหม ก็เหลือแค่คำ ความหมายของธาตุตัวนี้ ความหมายของธาตุเราก็ไปเปิดดู ในพจนานุกรม โอเค เจอแล้ว แต่อันนี้เขาเป็นอังสุเขาไม่มีรูปอิงสุให้เราเห็น เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนอย่างที่เราวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยอุงมันแปลงเป็น อังสุได้อิงสุก็ได้ซึ่งอิงสุเป็นรูปที่ ในตัวอย่างของเรา นั้นคำว่าธาตุ ก็จะแปลว่า ไป เราได้ออกจากอะใช่ไหมแล้วก็ออกจากอชตนีเพราะฉะนั้นคำว่าธาตุแปลว่าไปไป เพราะฉะนั้นก็ จำด้วยก็จะดีมากเลยว่าธาตุแต่ละธาตุเนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราเวลาเราใช้เราไม่ต้องเปิดพจนานุกรมบ่อย เพราะฉะนั้นอากมิงสุนี่ก็แปลว่าได้ ไปแล้ว เพื่อแปลว่า อันว่าราชบุรุษทั้งหลาย ได้ไปแล้วสู่วิหาร กับ ด้วยพระราชา โอเค ถัดไปก็ อันนี้ง่ายๆไม่ต้องไปเปิดพจนานุกรมเลย เห็นกระมีเอยยาถะก็ มาจากกระธาตุบวกกับอะปโอปัจจัย บวกกับ เอย ยาถะ แต่โอเนี่ยเหมือนไม่มีเพราะว่า เอาของวิภัตตัวนี้ ซึ่งก็จะสำเร็จรูป เป็นกะ เรยยาถะ เพราะฉะนั้นจำได้ไหม คลิปนี้ยังจะเขียนให้อยู่นะ เอยยะ เอยยุง เอยยาสิ เอยยาถะ เอยยาถะ แล้วก็ เอยยามิ เอยยามะนะเพราะฉะนั้นถะก็คือเป็นฝ่าย บอกอะไรเราได้บ้างก็บอกว่าเป็น ประธาน เนี่ยอยู่ในฝ่ายของ มัธยมบุรุษ ฝั่งพหุวจนะ ซึ่งมัธยมบุรุษพหุวจนะ ประธานก็ฟิกไปเลยคือ ตุมเห เพราะฉะนั้นตรงนี้ ที่เขาซ่อนไว้ก็คือตุมเหนะไม่ใช่ปุญญานี้เป็นประธานนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันก็จะต้องมีคำว่าตุมเหตรงนี้ด้วย ตุมเหคือประธานในประโยคนี้ ตุมเหก็แปลว่า ท่านทั้งหลาย กรยาถะ เราก็รู้ว่ากระธาแปลว่าทำ เอยยาถะแปลว่าพึงใช่ไหมพึงก็ได้ควรก็ได้ เพราะนั้นก็จะแปลว่า อันว่าท่านทั้งหลาย พึงกระทำ ซึ่งบุญทั้งหลาย เพราะนั้นข้อนี้ก็สำคัญตรงนี้แหละ รู้ว่าเขาซ่อนประธานเอาไว้นะ โอ้อันนี้ ใช่เลย ใช่เลย ไม่ต้องไปเปิดพจนานุกรมแล้ว บวกสสามะ แน่นอน แล้วก็รู้ว่าคำว่าธาตุด้วย แล้วอีนี่ก็คืออะไร ข้อสำคัญของการลงภวิสันติ สันติวิภัตเนี่ย ก็คือ ลงออาคม ข้าง ข้างสุด ที่สุดธาตุได้นะเพราะฉะนั้นก็จะมีอิอาคมตรงนี้ ก็จะเป็นคมิสามิ คมะธาตุก็เห็นแล้วจากข้อนี้คือคำว่าไป แล้วพระวิสันติวิภัตติก็แปลว่าจัก แสดงความเป็น อนาคตการนะ แน่นอนตัวนี้ก็ไม่ใช่ ประธานในประโยคเช่นกันเพราะว่าสสามะ ก็จะเป็นอะไรสสติสสันติสสสิสสถะสสามิสสามะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ ประธานก็จะเป็น อุตตมบุรุษ ฝ่ายพหุวจนะ ซึ่งมันก็คือ มะยัง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ซ่อนคำว่ามะยังเอาไว้ ก็แปลว่าอันว่าเราทั้งหลาย มะยังอันว่าเราทั้งหลายคมิสามิจักไป เชตวนังสู่ พระเชตวัน วันนี้ก็คงจะ ได้ รู้เพิ่มเติมว่าภาษาบาลีเนี่ยเขาไม่ได้เขียนให้ทุกตัว มีการซ่อนไว้ ถ้าไหนละได้เขาก็จะละเอาไว้ ซึ่งเวลาเราแปลไปเรื่อยๆเราก็จะเจอส่วนที่ เขาละเอาไว้ในฐานที่เราเข้าใจเอาไว้ เยอะขึ้น แต่เราก็ต้องรู้ให้ได้ ว่าเขาละคำอะไรไว้